อ่า
โหเปิดแอร์รอเลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
อนุญาต
ช่วยถอดรองเท้าด้วยครับผมเพิ่งถูห้อง
ได้ครับได้ได้ได้
อ่าได้ครับ เปิดแอร์ไว้
โอเค กำลังจะเอาขยะไปทิ้ง
เนี่ยดีแล้วขึ้นมาได้ปิดแอร์ด้วย
อ่า ครับ
อ่าบัตรประชาชนอยู่ไหนเอ่ย
น้องถอดรองเท้าให้กูด้วย
โอ้ถอดไม่ได้เก็บก่อน
ถอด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 กูเพิ่งถูห้อง
ไม่ไม่ถอดก็ยืนรอด้านหน้ายืนมองจากด้านหน้า
อ่ะอันนี้คือ
อ่าพี่หยิบออกเองเลย
อ่ะ
น้องเปิดไฟกูหน่อยอีกดวงนึง ไม่ได้เปิดได้เปิดได้ โอเค โอเค
นี่บัตรประชาชนพี่นะครับ
ครับผม
อ่าพี่ถอดแมสขอดูหน้าเทียบกับบัตรประชาชนครับ โอเค
โอเค
ครับผม อ่ะมึงถือไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทษทีโทษทีบัตรประชาชนเดี๋ยว ชื่อนะครับพรพจน์แจ้งกระจ่างนะครับ
ครับผม
อ่าเลขบัตรสามหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งแปดแปดสองเจ็ดสามหนึ่งนะครับ
น้องขอข้างหน่อย ขอ
ตรงนะครับพี่นะตรงกับที่หมาย
ไม่ได้
เราสองคนเข้าไม่ได้เลยนะ
ที่หมายจับเรานะ
อ่ะน้องวิ
นิดนึง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวขอพาดูด้านหลังหน่อยครับว่ามีอะไร
ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย
อ่ะ
บ้าง
เอาเอาเดี๋ยวผมเปิดไฟให้
ไปเลย
โอเคให้พี่พาดูเลยครับ
ครับ
อ่าครับ
ล้างถ้วยล้างชามไม่ได้ล้างเลย
นี้ในห้องน้ำนะครับผมเข้าไปดูแล้วพี่
ได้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 
ในห้องน้ำ
ถ่ายให้ค่ะ
โอเคครับไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
เอ่อเสื้อตัวที่ใส่ไปวันนั้นตัวไหนครับพี่
ตัวไหนไม่มี
เออขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยได้ไหม
ก็เอาเลยครับผมเพิ่งซัก
ครับ อ่ะให้พี่พี่ไปยืนอยู่ด้วย
เอาเลยเอาเลย เอา น้องมึงเข้ามาข้างใน ทำไมมึงถอดไม่ได้วะ
ขี้เกียจใส่ เดี๋ยวถูให้ใหม่
เอา
วีวีกับตะเข็บเสื้อดูหน่อย อ่าลูก
เดี๋ยวนะครับเสื้อสีขาว ดำกางเกง
กางเกงขาสั้นอ่าตรงนี้ใช่แล้ว
ตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเอาพี่ถือไว้
อ่ะพี่ถือไว้ก่อน
เดี๋ยวเสื้อ
อ่าตัวนั้นลองกลับด้านนอกดูสิ วี
ครับ
ตัวนั้นกลับด้านนอกดูกลับตะเข็บดูเขาเพิ่งซัก
ตัวนี้ไหมพี่
จะได้ไม่ต้องมาเอาใหม่พี่จะได้เสร็จเลย
อืม ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่กลับตะเข็บดูก่อนดิ เออ ตัวนั้นแหละ อ่า
อืม
สองตัว
ตัวนี้นะพี่
อ่า
กับกางเกงตัวนี้นะครับ
กับตัวนี้ใช่เออลองดูเสื้อผ้าอื่นนิดเอาลองดูให้พี่ก็แบกดู
ไหวครับ
แบกดู
ข้างในเป็นเสื้อยืด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ตัวนั้นไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีระวังเขาร่วง
อืม
ตัวนั้นไม่ใช่
นี่เป็นผ้ากับกางเกงในนะครับกับเสื้อสีเทา
อ่ารองเท้าน่ะรองเท้าที่แขวนอยู่
รองเท้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คู่นี้
คู่คู่ไหนครับที่ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่นี้
แล้วคู่ไหนคู่ไหนพี่จะได้จบ
ไม่ใช่คู่นี้ไม่ใช่คู่นี้ คู่นั้นผมโยนทิ้งไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวเอาไปเทียบเอาไปเทียบแล้วถ้าไม่ใช่เราคืนอ่ะเอาไปเทียบไม่ใช่เราคืนอ่ะ
ไม่ขาด
เอาไปเทียบไม่ใช่ไม่ใช่เราคืนนะครับโอเค
อืม
เอ่อ
เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลย
เอ่อบีเอาเสื้อแดงนี้มาอีกตัวหนึ่งถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเราคืน
ขอโทษ
นี่นะ
อ่าเอาไปเทียบ โอเค
เดี๋ยวเอาไม้ออก
เอาไปกี่ตัวเอามามาวางบนเตียงจะได้รู้ว่าไปกี่ตัว
พี่เดิน
เดี๋ยวผมใส่ถุงให้
อืม
เดี๋ยวนับก่อนครับเอาเอามาวางดูก่อน ได้ไม่ผิดพลาด
วางได้นะพี่
วางเลยวางเพราะผมเพิ่งซัก
คุณซักคุณซักซักซักแล้ว เดี๋ยวโทษโทษนะพี่เดี๋ยวผมวางกางเกงวางเสื้อก่อน
เดี๋ยวผมมาผูก
ถุง
โอเค ขอหมวกที่พี่ใส่ด้วยครับ ที่พี่ใส่อ่า
โอเค แล้วก็เสื้อแดงอีกตัว เอาวางตรงนี้พี่ก่อน
ตัวตำรวจร้อนค่ะ
อ่ะ
พัดลมพัดแอร์เลยจัดให้
ไม่ได้พี่
ส่วนรองเท้าที่ใส่อยู่ในปัจจุบันคือรองเท้าขาวไอ้คู่นี้นะขาวดำนี้นะครับใช่ไหมครับนะนะโอเค โอเคอ่ะทีนี้ให้พี่เป็นคนแสดงความสนใจเองเลยเดี๋ยวเปิดลิ้นชักครับดูว่ามีของอยู่ตรงไหน ให้พี่เป็นคนเปิดเองเลยดีกว่า โอเคครับเออดูในตู้เสื้อผ้าเอาขอบคุณครับ
อืม ไม่มีนะ
ไม่มีครับอ่ะ
พี่ดึงกล่องให้ยังครับดึงดึงออกมา
เอาทีนี้จะได้ไม่เปื้อน
ไม่มีอะไรนะ
ครับผม
โอเคครับ
ไม่มีอะไรนะ
พี่ขออนุญาตเดี๋ยวโทษทีแป๊บนึง
โอ้ขอรองเท้า
ขอบคุณนะครับ
อ่ะไม่มีอะไรอ่ะดู
อ่ะ ครับ
ไม่มีอะไรนะ
อ่าเก็บเลยครับ
นี่ไป
โอเค
ไม่มีนะโอเคนะเคลียร์นะ
ครับ เนี่ยครับอ่าในตู้เสื้อผ้า
อ่ะเปิดเลยครับ
อ่าที่เปิดเองแล้วครับพี่
เปิดเองเลย อ่ะบูม
ไม่มีอะไร
ได้ครับอ่าบูมดู
อ่าช่วยช่วยดู
ทีละอย่าง ที่ดูน้ำสุด โอเคในกระเป๋าเคลียร์
เคลียร์ครับ
หกหนึ่งห้าเนี่ย
เดี๋ยวผมดูบุหรี่ก่อน
เอาเลย
บุหรี่เคลียร์เคลียร์
หกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้าหกสองเจ็ด
อ้าว
ไม่เป็นไรนะเก็บไว้
บูมบูม
รถสายใหม่การจราจรคล่องตัว
ไว้ เคลียร์เคลียร์
โทษนะครับโทษ
หกหนึ่งสี่
เสื้อเสื้อเสื้อ
หกหนึ่งห้า หกสองเจ็ด
อ่าเรียบร้อยครับ
การจราจรจุดกลับรถสายไหม คล่องตัว
ทีละอย่างอันนี้เลยนะเปิด
มาม่า
หนึ่งสองสองคน
มาม่าโอเคใส่เลย อ่ะพี่ดูกับผมนะผมผมลองลอง
เอาลื้อเลยลื้อเลยไม่มีไม่มี
ดูด้วยกันเลยครับ
หนึ่งสองสองรับแจ้งปทุมธานี หญิงเป็นผู้พักอยู่ที่ซอยพหลเก้าสอง
อ่ะอันนี้ ไม่มีนะ
รับแจ้งเหตุเสียงดัง
ลื้อไปเลย
เหมือนเปิดเพลงในรถทัวร์ ไม่ทราบมาที่ทางใดวสิบตรวจสอบวสิบสามศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดสาม ห้าสี่สามห้า ศูนย์เก้าศูนย์
นี่
เก้าเจ็ดสามห้าสี่สามห้า
พี่มียานพาหนะไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อ่ะพี่หนุ่มดูด้วยนะครับกระเป๋า
ครับลื้อเลย
หนึ่งสองสองสาม
ไม่มีเออลื้อเลยครับ
แต่ว่าวันนั้นไม่ใช่รถเรานะที่ที่เรา
เสียง
ครับผม
ใช้ไม่ใช่รถเรา
โอเคอันนี้มุมนี้เคลียร์ครับ เอาคืนครับพี่
ครับผม
เอาคืนกระเป๋าเคลียร์ครับ
ครับผม
โอเค หลังนั้นนับเสื้อแล้วก็เก็บเสื้อ
ผมไม่เห็นเสื้อเอาถุงเอาถุงมาใส่พี่หนุ่ม
เสื้อก็มี อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถุงถุงเขาให้แล้วถุงถุงเขาให้มาแล้ว
ไม่เอาถุงเอาถุงมาใส่
นี่ไงผมเตรียมเอาไว้แล้ว
ถุงเขาเตรียมให้ละให้ละโอเคอ่ะ
โอเคโอเค อ่ะพี่หนุ่มเอาใส่เลยครับ
มีห้องนี้เหรอ ของอย่างดีเลย
ข้างในเป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรพี่ ถุงใบเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ มาดูนู่น
ใส่นี้ไหมพี่
เอาเอาหมวกไปกับเสื้อดีกว่าไหมได้ไม่ต้องใส่กับรองเท้า
อ่าเอาหมวกใส่เสื้อใส่ถุงเสื้อ
หนุ่มมีแว่นสำรองปะล่ะ
ไม่มีไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
บัตรประชาชน
เอา
บัตรบัตรอยู่กับใครเมื่อกี้
บัตรอยู่กับพี่หนุ่มครับ
อ่าอยู่กับพี่หนุ่ม
เอาคืนให้แล้ว
อ่าโอเคงั้นปิดเราห้องปิดแอร์ดีกว่า
ปิดหลังบ้านให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไฟก่อน
ครับครับปิดเลยครับเพื่อปลอดภัยปิดไฟชักปลั๊ก
ปิดเลยพี่
อ่ะ ปิดแอร์
เออ
ปิดแอร์หน่อยพี่
ปิดไฟชักปลั๊กปิดแอร์ ปิดประตูหลัง
อ๋อนี่มัน
เดี๋ยวกูจะทิ้งกุญแจ
ไม่ได้เจาะหรอหรือไง
ฮะ
ฝาก เดี๋ยวฝากไว้ด้วย
ไม่ได้เจาะเขาป้าเต็ม
ฝากไว้ด้วยไป
เอ้ยประตูหลังไม่ได้ปิดนะ
กุญแจห้องพี่ อ๋อไม่เป็นไรผมทิ้งไว้
ที่ป้าไปรอนี่ ไม่จอด
อ่ะเก็บเก็บไม่ต้องเดี๋ยวกูเก็บไว้
ไอ้ยังเป็นตรงนี้
มาเดี๋ยวคุณ
ครับพี่
ครับผมกราบสวัสดีทักทายนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่มวลชนราษฎรนะจ๊ะพ่อมึงสิบแปดปีแล้วนะไอ้สัตว์แชร์ไปด้วย
ชอบตอนขึ้นไลฟ์จริง
ตอนนี้ผมได้ถูกเจ้าหน้าที่สน.ดินแดงออกหมายจับเข้ามาตรวจค้นห้องไม่เจออะไรนะ ตอนนี้ผมกำลังถูกควบคุมตัวไปที่สน.ดินแดง ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอย่าปล่อยให้พวกเราต้องต่อสู้กันเพียงลำพัง นะฮะ เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน นะฮะ เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่
เดี๋ยวพี่รอก่อนแป๊บนึง
นะฮะ เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ตายอย่างไร้ค่าถ้าอยู่อย่างยอมแพ้ แล้วนี่แปดปีมึงยังไม่พอมึงขอต่ออีกห้าปีพ่อมึงเดชสัตว์อย่าหวังเลย
บูมมานี่เดี๋ยวพี่ไปเอารถเดี๋ยวหรือว่าจะเดิน
จะกี่หมายจับจะกี่คดีกูก็สู้ จะกี่หมายจับกี่ข้อหากูก็สู้รู้เรื่องแชร์ไป ขอบคุณครับสู้ด้วยกัน ขอยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมายอย่างละมุนละม่อมให้เกียรติซึ่งกันและกันเขาพูดดีผมก็ดี นะฮะอันนี้ผมพูดจากปากผมเองนะทุกคนก็รู้ว่าผมเป็นคนจริงนะถ้าเขาดีผมก็ดีกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ปฏิบัติตามขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย โดยไม่ใช้วาจาที่ข่มขู่ดูถูกเหยียดหยาม ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขอบคุณมากนะฮะตำรวจดีเราก็ชื่นชมตำรวจเหี้ยๆเราก็ด่าแม่งไปรู้เรื่องขอบคุณครับแชร์ไปสน.ดินแดงนะจ๊ะพ่อคุณ